สถานีรถไฟยะลานะครับนี่ครับถ้าใครจะนั่งแท็กซี่เบนซ์ก็มาที่ตลาดเสรี เทศบาลนครยะลานะครับนี่ครับ จอดรออยู่ ทางด้านโน้นเป็นสถานีรถไฟนะ ก็แปลกดีครับสถานีรถไฟเนี่ยมันจะออกมาจาก ตึกแถวนะครับ โอเคครับ คิวรถแท็กซี่ ยะลาเบตงนะครับ อ่า ไปเบตงครับ คันไหนครับ คันนี้เหรอ
นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวรอ
แล้วไหนไหนเขาบอกว่าเบนซ์ไง อ่าผมอยากขี่เบนซ์คลาสสิกอยู่ <laughs> นี่นะครับใครสนใจก็เบอร์โทรนะฮะ ครับผมก็ดูได้ตามนี้นะครับ นี่สองแปดศูนย์ เอส นะครับ วิสิต อ๋อนายนายคิวชื่อนี้เหรอครับ
ครับ
ชื่อคิวชื่อคิววิสิต
พี่มาเบตงไม่นั่งเว้นไม่ถึงเบตงพี่
บริ ใช่แล้วครับ เรามาเดินทางกันด้วย แท็กซี่เบนซ์นะครับยะลาเบตงนะฮะ อากาศร้อนนิดหน่อยนะครับ ไม่นิดหน่อยครับ <laughs> กลางเที่ยงก็ก็ร้อนเยอะอยู่ครับ
ระวัง
ไม่มีแอร์ก็ใช้
ย่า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 
ใช้แอร์ธรรมชาติเอานะครับ
เดี๋ยวไปรับเข้าตรงนี้ก่อนพี่
อ๋อ
ได้เยอะแล้วพี่มาเมื่อกี้ได้เก้าร้อย
อ๋อเยอะแล้วเยอะแล้ว
สินค้าฝากพี่
ชิวๆแล้ว
อ่าชิวๆแล้วสามร้อยได้แล้วพันสองพี่ทำงานไงพี่
ครับผม งานสบายสบาย
ครับ
ไม่มีอะไรหนัก แสดงว่า ตอนที่ลูกค้าเยอะๆกว่านี้นะ
โอ้
ก็
วันหนึ่งสี่รอบพี่
ว่า อ่าอ่าอ่า
พอโควิดคนน้อยลงอ่ะพี่
ใช่ใช่โควิดมันน้อยลง ปีสองปีนั่นแหละถึงจะกลับมาเหมือนเดิมอ่ะ
ครับ
มันนานอยู่ นี่ในตัวเมืองนะ
อันนี้เป็นตลาดเก่า
อ๋อนี่ตลาดเก่าเมืองยะลา
ครับ นี่สลามเยอะเลยพี่
อ๋อไม่ไม่มีคนจีนเหรอครับ
น้อยเลยพี่
อ๋อ
มันกินไม่กล้าอยู่นะพี่
<laughs> แต่มันก็เป็นแบบนี้มานานแสนนานแล้วนะ
ครับครับ
มันไม่ใช่เพิ่งเป็นอ่ะ
มามาเลยครับ
คนจีนเขาก็อยู่เป็นกลุ่มนะ
ครับอยู่เป็นกลุ่ม ที่นี่คนจีนไม่กล้าอยู่พี่สลามหมดเลยพี่ร้านค้าร้านอะไร
อ๋อ
พวกมีอิทธิพลมาก ยิงแล้วหนีกลับไม่ได้พี่นี่
อ่า
มันหนีกลับไม่ได้ ระเบิดอะไรมันยิงหนีกลับกลับไม่ได้ตำรวจไม่กล้าไล่นี่พี่
เข้าเข้าใจเข้าใจครับ เพราะชาวบ้านไม่เข้าข้าง
ใช่
<laughs> มัสมัสยิดกลางอยู่อยู่แถวไหน
อยู่ฝั่งนู้นครับ เผื่อมีเด็ดๆหน่อย
โอ้ยตึกนี้สวยไป ตึกนี้สวยมาก อ๋อแถวแถวนี้เป็นเป็นคนจีนเยอะไง
ครับ นี่เป็นเป็นเมืองเลยพี่นี่
อ่าอ่าอ่า ตึกสวยตึกสวย
ครับเมื่อกี้ชุมชนอิสลามล้วนๆนะพี่
อ่าตรงนี้ของคนจีนนะ
นี่อันนี้ผสมแล้วผสม
อ๋อ
นี่สถานีรถไฟ
ครับ สถานีรถไฟทำแปลกดีอะ
ครับ
ถนนรถไฟ วันนี้ที่ดินรถไฟตรงนั้นฮะ พื้นที่บริเวณหน้าสถานี
ครับ
แถวนี้บริเวณตัวเมืองยะลา อ้าวอะไรเนี่ย
สร้างถนนใหม่
อ๋อ
ไม่มีระเบิดแล้ว <laughs> เออ
<laughs>
มาก่อนก็ระเบิด เนี่ยทาราที่ว่าระเบิดวันก่อนเนี่ยทาราพี่ฮะกินอาหารทะเล
อ๋อ แถวนี้นะ
ครับวันระเบิดทั้งก่อน ดูพี่มีใบตองไหม มีไปตรงไหมวะ
มีมี
เรียกอันนี้มันนั่งจากรถรถรถทหารเลย
อ่าอ่า
แล้วก็ขว้างลงกระจายออกไงพี่
อ่า
อ่าดูดิ ใครมาจังหวะนั้นก็ซวยเลยพี่มันหาว่าพี่เลยเป็นคนทิ้ง
อ่า อ๋อ
จับพี่ไปเลย
ครับ
สอบสวนเลยจับจี้ไฟฟ้าจี้มั่วหมด
อ่า
เออให้พี่รับอ้าวพี่ไม่รับก็จี้อีก
จนยอมอยู่ที่อ่ะ
อ่าบางคนมันก็ยอมตายอะพี่
อ่า
ไม่ยอมไม่ยอมรับ
ใช่
อ่า อ่ามันปล่อยพี่ออกไปโอกาสหน้าพอเวลาเกิดอะไรขึ้นมันไปจับพี่อีก
อ่าอ้างว่าจับได้แล้ว
อ่าเอาว่าจับได้แล้ว
ได้โบนานแล้ว
เออมันอยู่นั่นแหละพี่ แกทกมันนะเด้อ
<laughs> อ๋อนี่สถานีตำรวจเหรอ
ครับกองร้อยตำรวจ ที่ว่าเรียนตำรวจครับเรียนพลตำรวจ
อ๋อตั้งกำแพงจะสูงลิบเลย
ครับ เมื่อก่อนเห็นชัดเดี๋ยวนี้สร้างไม่ได้ว่าวัยรุ่นขว้างระเบิดเล่น
<laughs> อ๋อชุมชมรมชนคนจีนจะอยู่หลังสถานีนะ
ครับ
มีที่เดียวตรงนั้นเหรอ
มีทั่วครับ
อ๋อ
อยู่ในเมืองแต่ว่าโซนที่ผมไปรับ
เนี่ย
น้อยฮะ
อ๋อน้อยน้อย แล้วแล้วแล้วในชนบทอ่ะ
มันไม่ใช่ชนบทมันก็เขตเทศบาล
ไม่ไม่ไม่ผมหมายถึงว่าถ้าถ้าอยู่นอกเมืองไปเนี่ย มันก็คนคนอิสลามทั้งนั้นใช่ไหม
อ่าครับ ผสมกันครับพี่
อ่า
รถก็มีอะไรก็มีผสม
ก็แต่งงานกันเยอะนะ
ครับ
แต่งข้ามกันก็มีนะ
ครับ นี่บ้านพักตำรวจนะพี่
<laughs>
แฟลตนปภ
เนี่ยนะ
ครับ ด้านหน้าโน่นบ้านอาจารย์มนอมะทาครับ
อ๋อ
ใหญ่มากขนาด ซ้ายมือ
แล้วแกอยู่ไหนเนี่ยแกอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพครับ
แก่มากแล้ว เก้าสิบได้แล้วมั้ง
อืม
วันนอแปดสิบกว่าแล้ว
อืม
เก้าสิบแล้ว ในบ้านไหนอ่ะ วันนอ
ข้างหน้านู้นพี่บ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวแวะเติมน้ำมัน
ยะหา
นี่ก็ลกไปตรงนี้เลยพี่
อ๋อถ้าถ้าเรากลับรถนี้มานะกลับรถยนต์มาใช่ไหม
ครับนี่ตรงนี้
อ๋อ
ก็ลก
อีกร้อยกว่า
ร้อยกว่า เนี่ยเวลานั่งรถตู้พี่เข้าหาดใหญ่ก็เลี้ยวนี่เลย
อ๋อคือทางนี้ไปหาดใหญ่
ครับ ไม่ต้องเข้าเมือง
อ๋อแต่ถ้าตรงนี้ไปยะลา
ครับ
สายไฟลงดิน
ผมก็ถามผู้หญิงคนหนึ่งอะพี่
อ่า
คนมีอายุหน่อยล่ะระดับรุ่นแม่ผมล่ะ
อ่า
ผมถามว่ากะแวกะแว บ้านคนนี้อยู่ไหนเขาไม่กล้าบอกนะพี่
อ๋อ
เขาบอกว่า นั่นแหละเห็นเขาบอกว่าเลยปั๊มน้ำมันก็เลี้ยวซ้ายไม่ใช่เหรอ เขาบอกเออใช่ไอ้บ้านเขาอยู่ไหนอ่ะเขาก็ไม่กล้าบอกนะพี่เขาบอกไปปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายก็เจอเลย
อ่า
ผมก็ เอะใจ สงสัยอิทธิพลมากอะไรไงพี่นะ
อ่า
ผมก็ เอาเงินเนี่ยกำไว้พี่
อ่า
ในซองกำไว้ พอถึงก็เจอคนแก่ผู้หญิงท่ากับแม่ผมนะ
อ่าอ่า
ผมก็ถามว่าก็แว่ก็แว่ ไอ้คนนี้อยู่ไหนอ่ะเขาไม่กล้าบอกนะ บอกว่าชิบหายแล้วว่ะยังไงมันนักเลงจริงเว้ยเออ
<laughs>
เออตอนนี้แกเสียชีวิตแล้วพี่แกถูกยิงที่มัสยิดเนี่ยพี่
อ๋อ
ในบ้านแกจะเลยรถกระบะนู่นพี่เลี้ยวซ้ายเข้าเนี่ยเนี่ยเออรถกระบะเนี่ยเลี้ยวเข้า
มัสยิดนี่นะ
แกละหมาดอยู่พอดีพี่ออกมาก็ร่วงลงเลย
อ๋อ
เนี่ยบ้านเลยว่า นี่ซอยข้าว นี่นี่นี่ซอยนี่พี่
อ๋อ
นี่มันเสียที่มัสยิดนี่พี่ละหมาดวันศุกร์พอดี
อ๋อ
นี่นี่มัสยิดโกปินังพี่นี่
อ๋อเนี่ยนะ
อ่า
มัสยิดใหญ่นะ
มัสยิดใหญ่ เนี่ยลงป้อมเนี่ยก็ถล่มเหมือนในหนังพี่ดูไหมข่าวว่าหลายหลายปีก่อนที่ว่าถล่มเหมือนในหนังเนี่ย
ครับ
นี่ป้อมเนี่ยพี่
อ๋อแบบนี้นะ
ครับป้อมเนี่ย ที่ว่ายิงในหนังเหมือนในหนังบุบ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 เนี่ย แต่ว่ามันมันมันไม่ได้ยิงตำรวจให้ตายไง
อ๋อ
มันสร้างสถานการณ์ไงนี่เนี่ยป้อม เนี่ยหลังใหญ่เขาก็เลยทำใหม่เลยพี่นี่
<laughs>
ยกใหม่เลย เออ
บางทีเราเหตุการณ์มันก็ซับซ้อนเหมือนกันนะ
โอ้พี่
เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
อ่านี่เรายังวัยรุ่นจะยิงมาในหนังอ่ะพี่
อ่า
เป็นไปไม่ได้นะพี่นะ
ใช่
ผมก็พี่นะผมกำเงินนะพี่นะ
อ่า
ผมไปถึงขาขามันถูกเจ้าตัวพอดีพี่
อ่า
จอผืนสามห้าเจ็ดเลยหรือว่าสิบเอ็ดไม่รู้จอผมเลยพี่
อ่า
ผมก็เลยบอกเนี่ยเขาฝากมาให้ แกนั่งสามคนติดฝาบ้านพอดี แกบอกว่าขอโทษนะแกก็ระวังตัวอยู่
อ๋อ
ผมก็ให้เงินเลี้ยวกลับเลยพี่
<laughs> เกือบซวยไปเรานะ
โอ้ยสมัยผมเด็กนะวัยรุ่นมันด้นนะพี่
ครับผม
ไม่เคยกลัวใครเป็นใครหรอพี่ให้เงินนิดหน่อยก็ไปได้
ใช่แล้ว เราก็อยากได้ตังค์นะ
เออรู้สึกถ้ามันจำไม่ผิดมันให้ห้าร้อยอ่ะพี่วันนั้น
โอ้ก็เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ให้ห้าร้อย
สมัยก่อนนะเงินเยอะอยู่นะ
เยอะเยอะเยอะ เนี่ยพี่ที่ที่ฐานนี่พี่มันที่ระเบิดตำรวจตายหลายศพเนี่ย
อ่าอ่า
ครับก็เลยตั้งเป็นกองร้อยเนี่ยพี่ เป็นเป็นนบกอยู่ก่อน
ครับ
ว้างพี่เนี่ยละเมาะละเมาะที่ว่าดังยิงข้างในนี่พี่นี่เลี้ยวเลี้ยวขวาเข้า
นี่นะ ครับ แถวนี้เขาพูดยาวีกันหมดเลยนะ
ยาวีหมดครับ
อ๋อ แต่ภาษาไทยก็ฟังรู้เรื่องนะ
รู้เรื่องครับพูดภาษาไทยมันก็รู้เรื่องแต่มันไม่คุยกันนะพี่มันไม่ไม่
ก็เข้าใจครับเป็นเป็น
เออก็ไม่คุย
ภาษาท้องถิ่นนะ
เออก็ไม่คุยกัน
อ่าอ่าเหมือนเราแหละพูดภาษาท้องถิ่น
เพราะอะไรคนไทยเป็นตำรวจต้องเรียนภาษาอิสลามพี่ เดี๋ยวเขาบอกว่ามีปืนอยู่ใต้เสือพี่รู้ภาษาไหมอ่ะอ่า
<laughs> อ่า
ใช่ไหม
สื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะ
เออเนี่ยลานลานอที่ว่ายิงแต่ก่อนเนี่ยพี่
แค่นี้นะ
ยิงรถสิบล้อลงมาพี่นี่
ครับ
เรือสิบล้อไม่จ่ายค่าคุ้มครองยิงเขาลูกเนี่ยพี่
<laughs>
รถทัวร์รถอะไรยิงตรงนี้พี่
อ๋อที่บอกรถทัวร์นะ
ครับอ๋อเผารถทัวร์ตรงนู้น
อ๋อ
ไม่ที่ยิงสมัยก่อนนะพี่
ครับ
ไม่มีบ้านคนนะพี่สัตว์มันเลย
อ๋อ
ไงมีบ้านคน
อ่า
นะลงเขานี่ไม่เหลืออะไรมันไปจอดตรงไหนพี่ใช่ไหม ยิง
โอ้
ครับ
สวนยางทั้งนั้นแหละ
ครับ ยิงไม่ลงเขาไม่อยู่เนี่ย แต่ยุคนี้มันไม่มีไงพี่
ยุคนี้ถนนสะดวกสบายหมดแล้ว
ครับ ไม่ต้องกลัวสบายพี่ชิวๆอ่ะ
<laughs>
ชิวเลย นี่ก่อนตำรวจอยู่นี่พี่มันยิงนี่พี่นี่นี่บ้านแถวนี้พี่นี่
ครับ
มันมันว่ายังไม่ตายมันไปมันเลี้ยวกลับมาซ้ำอีกเลยโอ้
สุดยอดจริงนะ
ครับสุดยอดอะลานอลานอเนี่ยลานอ
อ่า
ลานอดังพี่ นี่ผมยังทันเลยพี่ตำรวจตักกินข้าวผมยังทันเลยนี่นี่ป้อมเก่านี่พี่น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 ี่
อ่าอ่า
นี่นี่ป้อมเก่า
ครับ
ตำรวจนั่งตักข้าวอยู่ยิงไว้กี่ศพอะพี่
อ่า
ยังทันอยู่ ลานอลานอ ลามพี่ ปากปากห้องพี่ตั้งโคตรไม่ต้องอยู่โอ้
<laughs>
ร้อยเออ
อ่า
ปากดีมันก็อยู่
ครับครับ
ปากไม่ดีไม่ต้องอยู่เลยไปทั้งโคตรเลยอะ
อ่าอ่า
แม้แต่ลูกในเปยังเก็บพี่
โอ้สุดสุดยอดนะ
ครับ โอ้ไม่ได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 ้
อ๋อนี่นี่จะมีป้อมแบบนี้ตลอด
ครับ
บันนังสตาสิบแปดเบตงร้อยสาม
นี่สกายวอล์กอะไรหมอนะพี่
อายุเวงอะ
อ่าเรียกอะไร
ที่จอดเนี่ยกับโรงแรมสีเบตงไกลกันไหม
โรงแรมสีเบตง
อ่าอ่า
โรงแรมใช่ไหม
ก็อยู่ใกล้กันนะ
ไม่อยู่ในเมือง
อ๋อ
หากินง่ายพี่
<laughs>
ที่ว่าลงข่าวที่ว่ายิงยิงผู้ใหญ่บ้านอ่ะนี่ข้างหน้า
ก็ก็แถวนี้เหรอครับ
ครับข้างหน้านี่
อ๋อ
นี่บ้านผู้ใหญ่บ้านเข้าซอยนี่มีหลังโรงเรียนนี่ที่รถกระบะนี่
ครับ
เขายิงเลยนี่ทางเข้า นั่นบ้านผู้ใหญ่บ้าน ยิงเลย
อ๋อเป็น
นั่นนั่นนั่นที่รถกระบะจอด
โรงเรียน อ๋อเป็นโรงเรียนเด็กเล็กอยู่
ครับยิงเลยเขาทำบุญงานเมาลิดพอดี